สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับคีย์เบื้องต้นนะครับ สำหรับคนที่เริ่มเล่นดนตรีหรือว่าเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เราต้องรู้จักเกี่ยวกับเรื่องคีย์เรื่องคอร์ดก่อนครับโดยที่ผมจะวาดภาพให้ดูก่อนนะครับว่าในคีย์หนึ่งคีย์เนี่ยมีคอร์ดอะไรบ้าง โดยเราจะมาเริ่มมาจากที่ middle C นะครับ middle C ก็คือตำแหน่งที่เสียงโดถึงโดเนี่ยของถ้าของเปียโนนะครับก็จะอยู่ที่ตรงกลางเขาเรียกว่า middle C ครับอันนี้ครับจะเริ่มที่ C สี่ ครับ นี่ครับตำแหน่งที่โดถึงโดผมจะวาดภาพนะครับ นี่ครับ ตัวโดที่ใช้เป็นแทนตัวอักษรภาษาอังกฤษจะใช้ว่าตัว C ครับ โด เรก็ตัว D ครับ มีก็ตัว E ฟาตัว F ซอนตัว G ลาใช้ตัว A ทีใช้ตัว B ครับแล้วถึงโดครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งที่โด โดตัวนี้ถึงโดตัวนี้ครับ โดยที่ตำแหน่งที่โดถึงเรจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสียง แล้วก็ตัวเรถึงตัวมีจะมีหนึ่งเสียง แต่ว่าสังเกตดีๆครับ ตัวตัวที่เป็นริมขาวกับริมขาวจะมีระยะห่างระหว่างเสียงเท่ากับหนึ่งเสียง แต่ว่าริมดำเนี่ยแทนค่าหนึ่งเสียง แต่ว่าตรงนี้ไม่มีริมดำอยู่ก็คือ มันมีค่าเท่ากับครึ่งเสียงนั่นเองครับ โดยที่เขาจะใช้สัญลักษณ์การเขียนแบบนี้ครับ ส่วน F ไปถึง G ก็คือหนึ่งเสียง G ไปถึง A ก็คือหนึ่งเสียง A ไปถึง B หนึ่งเสียง แต่พอ B กลับมาที่ C ใหม่ สังเกตครับ ไม่มีริมดำก็คือ ที่ผมจะให้ขยายภาพมาดูแค่ช่วงระหว่างตรงนี้นะครับ นี่โดถึงโดก่อนนะครับแล้วที่ผมจะให้จำภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะครับหนึ่งเสียงหนึ่งเสียง ครึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงแล้วก็ครึ่งเสียง คีย์ที่ผมนำมาสอนนั้นก็คือเขาจะเรียกว่าคีย์ C ครับก่อนที่เราจะมาเริ่มคีย์ C เนี่ยคอร์ดนั่นคืออะไรคอร์ดก็คือการเล่นโน้ตตั้งแต่สามตัวขึ้นไปครับเขาเรียกว่าคอร์ด อย่างอันนี้เขาเรียกว่า C major อันนี้ก็เป็นคอร์ดครับ D minor สังเกตนะครับ พอเล่นสามเสียงพร้อมกันเนี่ย เสียงก็จะมีความไพเราะขึ้นครับ มากกว่าเล่นตัวเดียว อันนี้คอร์ดครับ จะเป็นกดอย่างนี้ จะเป็นการกดอย่างนี้ก็เรียกว่าคอร์ดครับ อย่างที่ผมบอกคอร์ดก็คือการที่เล่นโน้ตตั้งแต่สามตัวขึ้นไป โดยที่เราจะใช้แค่สามตัวก่อนนะครับ ก็คือคอร์ดก็จะมี C E F G A เรามาดูดูครับ อันนี้จะเป็นคอร์ดหนึ่งคอร์ดก็จะคือตำแหน่งที่ห่างกันหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งตัวอย่างนี้ครับ ค่าคอร์ด C C major ถ้าคอร์ด C ก็คือ C E F ครับ ในคีย์ C ตำแหน่งที่ หนึ่ง ก็จะคือตัว C คอร์ด C ก็คือคอร์ด C major จะมีตัวอักษรจะมีตัวโน้ตทั้งหมด สาม ตัวคือ C E F แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะผมไปขึ้นเรื่องคอร์ด ผมจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องคำว่า major กับ minor ครับ major ก็คือยกตัวอย่างครับ นี่ครับ อย่าง C major ก็จะมีตัว C E G สังเกตนะครับว่าตัวที่เรียกว่า C major ให้เราแบ่งครึ่งอย่างนี้ครับ ที่เรียกว่า C major ก็คือข้างหน้าจะมีทั้งหมด สอง เสียง แต่ด้านหลัง E ไปถึง F จะมีเสียงรวมทั้งหมดเท่ากับเสียงครึ่ง หนึ่ง เสียงครึ่ง เขาจะเรียกว่าเป็นตำแหน่งตัวแรกนี้แล้วก็ตามด้วย major ส่วน minor นั้นก็คือตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่า D minor ก็จะมี D F A สังเกตนะครับที่ตำแหน่ง D ไปถึง A ก็จะมี D E F G A ใช่ไหมครับ D กับ E ห่างกันหนึ่งเสียง แต่ว่า E กับ F เนี่ยห่างครึ่งเสียง และที่ตัวตรงกลางหลังก็คือข้างหลังจะเป็น สอง เสียง ข้างหน้าจะเป็น หนึ่ง เสียงครึ่ง เขาจะเรียกว่า D minor ครับ สรุป D สรุป C ตัว major สรุปตัว major กับตัว minor ก็คือข้างหน้าถ้าเป็น major จะมีทั้งหมด สอง เสียง และข้างหลัง หนึ่ง เสียงครึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็น D minor ข้างหน้าจะเป็น หนึ่ง เสียงครึ่ง ข้างหลังจะเป็น สอง เสียงครับ ต่อไปเรามาดูที่ตำแหน่งต่อไปครับ D ก็คือจะมีตัว D F A D F A คอร์ด D ก็จะมี D F A ซึ่ง D ไปถึง F หนึ่ง เสียงครึ่ง F ไปถึง A ก็คือ สอง เสียง ก็คืออันนี้จะเรียกว่า D minor ครับ ส่วนคอร์ดต่อไปคือคอร์ด E เราก็มานับต่อครับ ก็จะมีตัว E ตัว G ตัว B ตัว E ไปถึง G กี่เสียงครับ หนึ่ง เสียงครึ่ง G ไปถึง B กี่เสียงครับ สอง เสียง ฉะนั้นคอร์ดนี้ก็เป็นคอร์ด E minor ต่อไปคอร์ด F คอร์ด F ก็จะมี F A C F ไปถึง A สอง เสียง A ไปถึง C หนึ่ง เสียงครึ่ง อันนี้ก็คือ F major ซึ่งถ้าเป็นตัว F major จะเขียนว่า major ไปเลยก็ได้ แต่ว่าเป็นหลักสากลที่เขารู้กัน เราไม่ต้องเขียนไว้ก็ได้ แต่ถ้าเป็น minor เราก็ต่อหลังด้วยตัว M ตัวเล็กครับ ส่วน G ไปคอร์ด G ก็คือ G B D ตัว G ไปถึง B สอง เสียง B ไปถึง D หนึ่งเสียงครึ่ง อันนี้ก็เป็น major ต่อไปคอร์ด A ก็จะมีตัว A C E A ไปถึง C หนึ่งเสียงครึ่ง C ไปถึง E สองเสียง อันนี้ก็เป็น A minor ต่อไปคอร์ด B ต่อไป B ก็จะมีตัว B ต่อไปก็เป็นตัว D แล้วตัว F ซึ่งตัว B มาถึงตัว D หนึ่งเสียงครึ่ง แต่ว่าตัว D มาถึงตัว F เนี่ยมันก็หนึ่งเสียงครึ่ง ฉะนั้นตัวนี้จะเรียกว่ามันจะเรียกเป็นตัวพิเศษนะครับเขาเรียกว่า B diminished ก็คือข้างหน้าจะเป็นหนึ่งเสียงครึ่ง แล้วข้างหลังก็จะเป็นหนึ่งเสียงครึ่งครับ โดยที่คีย์แต่ละคีย์จะมีลักษณะ position ตำแหน่งประมาณนี้ครับ อันนี้ให้เป็นให้เป็นแทนตัวเลขนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งแต่ละคีย์ไม่ว่าจะเป็นคีย์ C คีย์ A หรือคีย์ D เนี่ย การที่จะเป็น major หรือ minor ก็จะเป็นตามตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งแรกของคีย์ C ก็จะเป็นตัวตัว major ที่ สอง จะเป็น minor ที่ สาม minor สี่ ก็จะเป็น major ห้า ก็จะเป็น major หก minor ตำแหน่งที่เจ็ดเป็น B diminished ส่วนสำหรับคีย์คีย์อื่นๆนั้นก็จะคล้ายๆกันครับสำหรับความแตกต่างของ major กับ minor เนี่ยต่างกันที่ หนึ่ง เสียงข้างหน้า หนึ่ง เสียงครึ่งข้างหลัง สอง เสียงนะครับโดยที่มันก็มีผลต่อความรู้สึกของเพลงเหมือนกัน อย่างผมจะเล่นคอร์ดนี่ครับ C major C major แต่ว่าถ้าเกิดข้างหน้าถอยหลังมันครึ่งเสียงก็คือตัวนี้ ข้างหน้าก็จะเป็น หนึ่ง เสียงครึ่งข้างหลังจะ สอง เสียง มันจะเป็น C minor ถ้าคีย์ที่เป็นตัว major เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกสว่าง มีความสุข แต่ถ้าจะเป็น minor จะให้ความรู้สึกเศร้า เศร้าๆครับ ลองมาฟังดูครับ นี่ครับ C major มันก็จะดูสดใสสดใสครับ แต่ถ้าลองเปลี่ยนเป็น minor มันจะดูมืดมนขึ้นมาครับ อย่างถ้าเป็นตัวตัวคีย์ A ครับ อย่าง A major นี่ครับ เสียงจะดูสดใสไหมครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น A minor ก็จะดูมืดมนครับ อันนี้ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องคีย์ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้และความเข้าใจกับเรื่องคีย์มากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้เรื่องคีย์แล้วเวลาที่จะเล่นเพลงอื่นๆ ในการที่จะไปคีย์อื่นก็เราสามารถเข้าใจเรื่องตัวโน้ตมากขึ้น เราก็จะสามารถเล่นเพลงหรือเล่นเริ่มเพลงอื่นๆในการฝึกฝนต่อไปได้ง่ายขึ้นครับ